ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เราจะต้องมาหาอะไรกินค่ะ ที่อำเภอนางรองเนี่ย ของขึ้นชื่อของที่เนี่ยก็คือขาหมูค่ะ เอาจริงๆนะที่เนี่ยมีขาหมูหลายร้านค่ะโอ๊ยมาแล้วแป๊บนึงนะอ่าที่เนี่ยมีขาหมูหลายร้านนะ แต่ว่าขาหมูที่เก่าแก่ที่สุดที่ใครๆจะต้องแวะเวียนกันมานะคะ นั่นก็คือจิ้งนําขาหมูค่ะ นี่เลย เขาเปิดมาเกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ โดยเมนูท็อปสุดพีคที่สุดของที่นี่นะคะ ก็คือเจ้านี่เลยขาหมูค่ะ กับหมั่นโถเนาะจะคู่อะไรไปไม่ได้นอกจากหมั่นโถ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีเพียงแค่เมนูแบบขาหมูกับหมั่นโถนะ คือเขายังมีเมนูเยอะเลยเนี่ย เนี่ยดูสิ คือเป็นก็พูดได้ว่าเป็นเหมือนแบบร้านอาหารนะคะ เนี่ย มีเมนูอีกกว่าร้อยเมนูเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้เรามาลองของขึ้นชื่อค่ะ นั่นก็คือขาหมูกับหมั่นโถเนาะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมตั้งแต่แบบเปล่าๆก่อนเนาะ นี่ แบบยังไม่ใส่หมั่นโถเนาะ นี่เลย เนื้อแบบเป็นก้อนๆเลย แต่ว่าดูนุ่มนะ นี่ไง เห็นไหมดูนุ่มมา เดี๋ยวตักใส่จานก่อน แล้วเขาก็ในหนึ่งเซตนะคะ ก็จะหมั่นโถเนี่ยสั่งแยกต่างหากเนาะ ในหนึ่งเซตเขาก็จะมีเหมือนกับน้ำจิ้มค่ะ น้ำส้มเนาะ แล้วก็พริกกระเทียมมาให้พร้อมค่ะ ซึ่งดูสะอาดมากๆเลย มา เดี๋ยวเราลองมาชิมกันแบบเปล่าๆก่อนนะคะ อืม นุ่มค่ะ แล้วก็เป็นก้อนๆ รสชาติไม่หนักมาก เค็มนิดนึง แต่ว่าที่ชอบก็คือมันมันนุ่มมากเลยค่ะ มันนุ่มแล้วมันก็หอมกลิ่นหมูมากค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาทานกับคู่กับหมั่นโถดูเนาะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะใส่ซอสด้วย นี่เอากระดาษออกก่อนเนาะ นี่เลย คือเขาจะมาแบบก้อนๆอ่ะ อันนี้ที่สั่งคือสั่งแบบไร้ไร้ไร้หนังเนาะ มันน้อย ใส่เข้าไปเลย แล้วเราก็จะราดซอสของเขาเข้าไปนิดนึงเนาะ อ่า อ่ะ ขอยังไม่ใส่กระเทียม ใส่แค่น้ำส้มอย่างเดียวก่อนละกันนะ วาย เยิ้มเลย
อืมน่ากินมากครับเข้าปากเลย
อ่า
อืม
อืม คือพอมันมีมันโถนะคะคือความรู้สึกมันแบบดูมี texture ขึ้นค่ะเมื่อตะกี้มันแค่เนื้อหมูใช่ป่ะแต่พอมีมันโถมันจะมีแบบปุยปุยยุยยุยของแป้งนิดนึง อืม เอาจริงๆอ่ะถ้า ถ้า
สีน้ำนี้
ถ้ามากินนะ ถ้ามากินอ่ะแม่ลี่แนะนำให้กินคู่กับมันโถมากกว่ามันได้ความรู้สึกกว่ามันดูดแบบน้ำซุปของตัวตัว ขาหมูเอาไว้ค่ะแล้วก็ เมื่อสักครู่นะคะแม่ลี่สั่งเมนูจานถัดไปค่ะอันนี้ ก็ไหนๆเรากินขาหมูเนาะส่วนใหญ่ขาหมูก็กินคู่กับคะน้าเราก็เลยสั่งคะน้าน้ำมันหอยมาหนึ่งจานค่ะ นี่เลย ลองมาชิมหน่อยสิ อืม มีความเค็มของหมูกรอบรสชาติแปลกมากมีความจีนมาก แต่หอมแล้วผักก็ยังกรอบค่ะ เฮ้ยอร่อยดีนะคือแม่เรียกว่ามันน่าจะตัดตัดเลี่ยนกับไอ้เจ้าขาหมูได้ดีค่ะอืม มามาลอง นี่ขาหมูขาหมู
อ่าขาหมูเข้าไปเลย
เอ อ เข้าไปคำเต็มเต็มเลยขาหมู อร่อยมาก ใช่ เนี่ยคือแบบขาหมูเขาอะที่เนี่ยแบบสมแล้วที่แบบว่าขึ้นชื่อเนาะเพราะว่ามันนุ่มมากๆคือแบบปกติเจ้าเนี่ยถ้าขาหมูเหนียวอะเขาไม่ทานเลยนะคะแต่ที่นี่มันนุ่มจนแบบ มันแบบเรียกได้ว่าแบบละลายเลยอะค่ะเออเนี่ยเด็กกินเข้าไปแบบก้อนเบ้อเร่อเลยค่ะยังไม่มีปัญหาเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
อืมรสชาติเป็นไงครับ
นุ่มอร่อย
นุ่มอร่อยมากเลยใช่ไหมครับเยี่ยมไหม
เยี่ยม
อืม
และอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้สำหรับเวลาเราไปทานอาหารจีนนะนั่นก็คือเมนูผัด กระเพาะเอ้ยมันเรียกว่าอะไรนะ
กระเพาะปลาผัดแห้ง
เออกระเพาะปลาผัดแห้งค่ะนี่ ว่าแล้ว ตอนเที่ยงแบบนี้ท้องร้องอย่างนี้เราต้องชิมสักหน่อยนะคะนี่เลยกระเพาะปลาสังเกตนะคะเห็ดเยอะมากเนี่ยเห็ดเห็นไหม
อืม
เออมันต้องกินคู่กับซอสเนาะขออนุญาตจิ้มซอสก่อนนิดนึง มา อืม หอม
ไม่แห้งมาก
ไม่แห้งมากใช่ร้านมันจะออกแบบว่า น้ำน้ำหน่อยไม่แห้งมากแล้วไม่กลิ่นกระเพาะปลาค่ะ
ได้ไหม
โอเคเลยนะอืม
โดนน้ำผึ้ง
ใครมาแถวนางรองนะคะ ที่เนี่ยแนะนำให้มาเลยค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ถ้ามาถึงบุรีรัมย์แล้วไม่แวะมากินเนี่ย ถือว่าพลาดมากเลยค่ะ